การต่อสู้เพื่อแผ่นดินอธิปไตย เจ้าหน้าที่3ฝ่ายพร้อมรับมือกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาปรากฏเหตุการณ์ที่น่ากังวล เมื่อมวลชนชาวกัมพูชาเข้ามาชุมนุม และขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงไทย ณ บริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทย แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดหลายคนลืมไปว่าการรักษาความสงบ และความมั่นคงบนชายแดนนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ต้องอาศัยการเตรียมความพร้อม และกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด ในการตอบโต้กับสถานการณ์นี้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางมาตรวจสอบพื้นที่ด้วยตนเอง โดยใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อดูสถานการณ์จากมุมสูง และให้กำลังใจกับกำลังพลแนวหน้า ซึ่งประกอบไปด้วยทหารตำรวจและฝ่ายปกครองที่ได้รับมอบหมายให้ควบคุมสถานการณ์บนชายแดน แต่ที่น่าสนใจคือเจ้าหน้าที่ไม่ได้เพียงแค่รอคอยแต่ยังได้ฝึกซ้อมทักษะยุทธวิธีการปราบจลาจลอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยใช้หลักมาตรการสากลในการควบคุมสถานการณ์รวมถึงการจับกุมบุคคลที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือก่อความวุ่นวายหากพบเห็นว่ามีการใช้อาวุธ หรือการกระทำที่ผิดกฎหมาย คำถามที่น่าสนใจคือการจัดการสถานการณ์ชายแดนนี้จะสามารถนำไปสู่ความสงบ และความมั่นคงได้อย่างยั่งยืนหรือไม่ หรือว่าจะเป็นเพียงแค่การแก้ไขปัญหาแบบชั่วคราว ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมติดตาม และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง